ป้าป้ากระโดด
โอเค ไปค่ะ ไปค่ะ
ไม่ใช่กระโดด
โอเค โอเคค่ะ ไปค่ะ เรียกพ่อโต้ดิ
ป้าป้ากระโดด
เรียกพ่อโต้
ป้าป้า
อ่า
ไม่ได้ยินเลย
ทำ เออพ่อพ่อโต้ไม่ได้ยินเลยเหรอ อืม
อยากให้ลงอีก ป้าอยากให้ลงอีก
ใช่อย่าให้ล้มอีกกระโดด อืม ทำแขนด้วย อย่าให้ล้มอีกนะ อย่าให้ล้มอีกนะคะ
ถ้าแบบนี้
กระโดด
ป้าเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะเอาวิ่งค่ะ
เดินอย่างนี้ใช่
อ่าเดินละ มาค่ะ เอาวิ่ง วิ่งแล้วก็ไปกระโดด วิ่งแล้วก็ไปกระโดดตรงนั้น วิ่ง
ไม่กระโดดนี่
โอเค
น้ำเปล่า
เอานักกีฬาดื่มน้ำ
ขอบคุณค่ะ
พร้อม let's go
แข่งกันเลย
อะไรนะคะ
แค่สับของของไปดีกับป้า
ดูข้างหน้าดูข้างหน้าโน่น เอาวิ่งให้ทันพ่อโต้เรียกพ่อโต้สิ
อันนี้มีรถมา อันนี้ไปขึ้นรถกับแม่ไหม
ไม่สิ
มาทางนี้แอบรถก่อน
ดีนะกินเขามาแล้ว
ไปเดินเดินฝั่งนี้อ่าไปค่ะวิ่งไปค่ะวิ่งเบาๆไปจ็อกกิ้งไป จ็อกไป ไปค่ะ ไปค่ะพ่อโต้รอแล้ว พ่อโต้รอแล้ว
อันนี้ขึ้นรถไหม ไปขึ้นหลังขึ้นหลัง
อย่าให้ล้มนะวะสั้นอย่าให้ล้มอีกนะ ไป ไป
ไปขึ้นไหม ไป
ทำแขนด้วยวิ่งไงอ่า
โอ้ยตรงนี้มันมืดๆแล้วไอ้ดี ป้าจะได้วิ่งเร็วๆมาดิมาขึ้นรถกับแม่ดีกว่า มืดแล้วมาเร็ว
เอาวิ่ง
มามาขึ้นตรงนี้ให้ป้าป้าจะได้วิ่งเร็วๆได้ เอาพี่ออุ้มแล้วขันข้างหลังเนี่ยเอาขึ้นทางหลังขึ้นทางหลังกอดเอวแม่
ไม่ไม่
เอาไปไป
เอาไปไปขันแดง
เอาไปวิ่งถ้างั้นน่ะวิ่งหนูต้องวิ่งหนูเดินไม่ได้ถ้างั้นน่ะมันมืดแล้ว เอาวิ่งค่ะ วิ่งค่ะถ้างั้นน่ะไม่งั้นแม่เอาขึ้นรถเร็วๆวิ่ง
อยากให้มันเหนื่อย
ยุงกัดแล้ว ฮะ
<laughs> อะไรนะเอาใหม่สิ หนูไม่อยากวิ่งมันเหนื่อยอ่ะ
ไม่ไม่อยากวิ่งก็ขึ้นรถมามาขึ้นนั่งหลังนี่มาขึ้ ข้างหลังไงดินชอบขึ้นข้างหลังมา ขึ้นแล้ว
มาเอาเอาเดินเร็วๆถ้างั้นน่ะ
โอเคไป
ไม่หนูไม่อยากวิ่งมันเหนื่อยหนูจะเดิน เดินหนูก็ต้องทำแขนด้วยเร็วๆ
โอ้ยสิมันแลนไปล่างอยู่ไอ้ดินนี่
กระโดดเดี๋ยวพรุ่งนี้เสื้อแมวก็มาถึงแล้ว ไอดินจะได้ใส่เสื้อแมววิ่ง
เย้
อ่า
อะไรสวยจริงอ่ะ
เสื้อน้องแมวไง
ซื้อน้องแมวเหมือนกัน
ใช่ เป็นเสื้อวิ่งเฉพาะของหนูเลย เดี๋ยวไปให้แม่ซื้อตัวรีด ไอดินมาติดรีดติดให้
เออ อุ้ยพ่ออยู่นู่นเลยดิน
อุ้ยนายเจอพ่อแล้วพ่อจะทันพ่อแล้วเร็วๆ
ไป นู่นพ่ออยู่นู่นไกลเลยมาเอาขึ้นรถเร็วมันมืดแล้วเฮ้ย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 มาขึ้นหลังเร็ว เร็วหน้ามืดเฮ้ยเฮ้ย มามามา ขึ้นหลังหน่อยขึ้นรถเร็ว
ไป
เหยียบเหยียบเหยียบขึ้นระวังร้อนระวังถอย